น้ำชั้นสี่อยู่ในนั้นสองชั่วโมงแล้วออกมา
หอมพ่อดูโดไหม
อีทำไมถึงต้องเป็นที่นี่นะ นายไม่เคยรู้เรื่องตำนานห้องน้ำชั้นสี่เหรอ สองปีก่อนมีนักเรียนหญิงผูกคอตายที่นั่น ตอนนี้ห้องน้ำชั้นสี่ก็เลยถูกปิดตาย พอเถอะพอเถอะจะรอดทำไมเนี่ย ปิดปรับปรุงห้ามเข้า เฮ้ยน่ากลัวจริง ไฟก็เปิดไม่ติด เก๊กๆไม่ว่าใครที่มาที่นี่ มันต้องตาย ฉันฉันฉันกลัวแล้วไม่เอาด้วย โชจิถ้านายยอมแพ้พวกเราจะไม่ผ่านกันหมด ปล่อยฉัน โอ๊ย ตึกตึกตึก จับ จับไว้ อย่ามายุ่งกับฉัน อยากอยู่ในนั้นนักใช่ไหม ก็ได้ ปัง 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 เปิดเดี๋ยวนี้นะ ที่นั่นล็อกประตู เอาละ ถ้าพวกเราต้องตายในนี้ล่ะ ไม่นะ ไม่เอาแล้ว ช่วยด้วย เปิดประตู ปังปัง ไม่ต้อง ใครก็ได้เปิดประตูที ช่วยด้วย ช่วยด้วย ว้า ไม่นะ วันต่อมา พบศพนักเรียนชายในห้องน้ำสามศพตำรวจระบุสาเหตุเกิดจากตกใจกลัวสุดขีด เฮ้ย พวกนายเคยได้ยินข่าวห้องน้ำชั้นสี่ไหม เออใช่ฉันเคยได้ยินนะ <coughs> เป็นเป็นไม่ได้ ทุกคนตายแล้ว สามสิบปีแล้วสินะ โรงเรียนยอนเซ หลังจากเหตุการณ์นั้นแล้วก็ลาออกไป พ่อครับ เข้าไปกันเถอะ ผมอยากเห็นข้างในโรงเรียนเก่าของพ่อบ้าง ได้ได้เข้าไปกันเถอะ นี่ห้องดนตรีนะ ครูสอนวิชาดนตรีสวยมากๆเลย <laughs> ฮัชชี่ พ่อครับ ขอชื่อหน่อย พ่อ พ่อก็ไม่มี เอ๊ะ แล้วพ่อเดี๋ยวนะ เจอพอดี เอ๊ะ หมดแล้วเหรอ เก๊ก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  เอออะไรนะ อะไรหนีบมือ โชจิ มาแล้วเหรอ เดี๋ยว อันนี้ เออโทษโทษโทษ รู้ไหมว่าพวกเรารออยู่ ช่วยด้วย ช่วยช่วยช่วยด้วย เอ้ยอย่าพึ่ง ทำไมพึ่งมาตอนนี้ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ ผีโรงเรียนถ้าไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะคะเป็นคลิปแรกที่ถ่ายผีโรงเรียน ก็ ผีโรงเรียนนี้ไม่ได้ซื้อมานะคะไปยืมเพื่อนที่โรงเรียนมา ก็สมกับผีโรงเรียนก็ไปยืมเพื่อนที่โรงเรียนเออ นี่ชื่ออยู่นี่ นี่ลายมือเขานะคะส่วนนี้ลายมือหนู โอเค ก็วันนี้ก็พอเพียงเท่านี้ถ้ามีเสียงรบกวนหรือมีมือปิดบังกล้องยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย